สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้พาพี่น้องมาอัปเดตต้นสะเดานะคะ ที่ปลูกไว้ตรงขอบสระค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็จะพามาเบิ่งมะพร้าวน้ำหอมนิดนึง อีกสองเดือนก็ครบปีค่ะพี่น้องมะพร้าวน้ำหอม เดี๋ยวมาอัปเดตว่า อายุสิบเดือนมะพร้าวน้ำหอมโตขนาดใดแล้ว นี่นะพี่น้อง จะมืดๆจังน้อยค่ะ เหมือนฝนจะตก อันนี้สะเดาที่มาปลูกไว้ค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่งจะลงอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ใจก็จะปลูก เป็นแถวขึ้นไปนี่เลยค่ะ ต้นที่สองอยู่นี่ ตอนนี้ค่อนข้างจะรกค่ะพี่น้อง อัปเดตมะพร้าว ก็ถือว่าใหญ่โอเคอยู่นะคะ พี่น้องต้นต้น บ่ทันได้ถึงปีนะคะ พี่น้อง จะถึงปีครบปีก็เดือนกันยาค่ะ โอ้หลังใส่ปุ๋ย รู้สึกว่ามีข้อแตกต่างอยู่นะพี่น้องหลังใส่ปุ๋ย นะคะ ประมาณต้นเดือนใจเอาปุ๋ยสูตรสี่สิบหกศูนย์ศูนย์มาใส่ หลังจากใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้อง งามขึ้นอยู่นะคะ ถ้าเปรียบเทียบก่อนใส่ปุ๋ยกับบ่ใส่ปุ๋ย ต้นสูงต้นเขียวงามอยู่นะ จากที่เหมือนจะบ่รอดก็ กลับขึ้นมา อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ ตัวนี้ว่าสิย้ายก็ คิดว่าเพิ่นอาจจะรอดอยู่นะ ก็เขียวงามดีอยู่นะพี่น้อง เอาปุ๋ยสูตรสี่สิบหกศูนย์ศูนย์มาใส่ จะเน้นตัวข้างหน้าหลายค่ะพี่น้อง เน้นตัว N หลาย เอ็น พี เค เนาะ เน้นในตัวเจนหลายก็มู มันสิเฮ็ดให้การเจริญเติบโตของเพิ่นดี ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ออมไปพุ่นเลย ถือว่าใหญ่ไวอยู่ค่ะพี่น้องมาทันได้ฮอดปีได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ปลูกทั้งหมดสี่สิบสี่ต้น ตายไปสอง นอกนั้นก็รอดหมดอยู่ นี่นะคะ ต้นใหญ่ต้นงามดีอยู่ ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ หม้องนี้เพิ่นสิบ่ค่อยขาดน้ำเพราะว่าน้ำมันจะมีหมดปีเนาะ อันนี้เป็นมะพร้าวใจปลูกต้นคู่ค่ะพี่น้อง นะ เอาสองหน่วยมาปลูก ใกล้ๆกัน อันนี้ก็เป็น มะพร้าวน้ำหอมสีทอง อืม ถือว่าโอเคอยู่เนาะพี่น้อง อันนี้ก็สีทอง อืม เห็นแบบนี้แล้วก็มันอยู่ได้พี่น้อง เห็นมะพร้าวเจริญเติบโตดีก็รู้สึก รู้สึกมันอยู่นะ อยากเฮ็ดเพิ่มอยู่แบบนี้ อันนี้ก็เป็นกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบพันธุ์ซูดานค่ะพี่น้อง มีอยู่ต้นเดียวเพิ่นโผล่ขึ้นมา เคยเอาเมล็ดมาหว่านค่ะพี่น้อง ตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีนี้เพิ่นเลยขึ้นมา ก็ถือว่า โอเคอยู่นะพี่น้อง ต้นใหญ่ต้นน้อย แต่ก็เจริญเติบโต ได้ดีอยู่นะ อันนี้เพิ่งลง เพิ่งลงได้บ่โดนค่ะ อืม ก็สิขี้ลายแน่กับต้นนี้แหละพี่น้อง คันเพิ่นไปบ่รอดก็ต้องเปลี่ยน ไปหาซื้อ ต้นพันธุ์ มาเปลี่ยน นี่มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง บักหุ่งนำ ปลูกไปอันนี้เข้าอาทิตย์ที่สอง บักพร้าว อืม ก็โอเคอยู่นะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่สนใจอยากจะปลูก มะพร้าวน้ำหอมไว้ขอบสระแบบนี้เด้อพี่น้อง แนะนำอยู่ เพราะว่าคันเราปลูกไว้ขอบสระนี่ เพิ่นสิได้น้ำหมดปีเนาะพี่น้อง คันหน้าแล้งเราขยัน รดน้ำเพิ่นจักหน่อย ประมาณนี้ค่ะ ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ มะละกอ ว่าสิตัดปลายเพิ่นออก นะ เตรียม กรรไกร ตัดมาแล้วแฮ่งบ่ทันได้เอามาเฮ็ด โดยรวมก็ถือว่าดีอยู่นะพี่น้อง ก็เตรียมเกษียณไว้ หม้องใดที่เพิ่นต้นตายบ่ยังก็ ซื้อมาปลูกใหม่ นะคะ ซื้อมาปลูกใหม่ จั่งอันนี้ก็ เอ่อ มะม่วง มันตายแล้ว เราก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นมะพร้าวมาใส่แทนพี่น้อง อันไหนที่ปลูกแล้วบ่ได้ผลก็ต้องเปลี่ยน อันนี้งาช้างแดงนะ มะม่วงงาช้างแดงอันเก่า มันตายก็เดี๋ยวสิ สั่งมะพร้าวมาลงแทน นะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้กลับบ้านพาพี่น้องมา อัปเดต มะพร้าวเนาะ โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ